หมูสไลด์พี่น้อง บ่าวบ้านนาแซ่บครับผม อืม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมวันนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับในบ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินพี่น้อง จิ้มจุ่มหมูพี่น้อง หรือว่าสุกี้จิ้มจุ่มพี่น้องอุ้ยพี่น้องอุ้ยหม้อเดือดได้ที่แล้วพี่น้อง สุดยอดแล้วพี่น้องมามา แซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้องอุ้ยได้เป็นหมูสไลด์พี่น้อง หมูสไลด์ตับนำพี่น้องใส่ไข่แล้วก็โรยงาพี่น้องอ่าพันเป็นตับเป็นเต้าหู้เป็นกุ้ง น้ำจิ้ม แซ่บๆพี่น้องเลยผักกับผักแก้มผักกรอบพี่น้องมาพี่น้องมา หม้อเดือดได้ที่แล้วครับผมโอ้ยผักลงเลยเถอะนี่ เห็ดเข็มพี่น้องมาแซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้องโอ้ยเห็ดเข็ม ผักก็สิมีผักบุ้งพี่น้องผักกะหล่ำ ผักขึ้นฉ่ายหรือว่าผักตังโอพี่น้องแซ่บๆเลยนี่ ลงหม้อไปเลยพี่น้องมา ก่อนอื่นนี่เห็ดเข็มนี่พี่น้องเห็ดเข็มทองโอ้ย ของมักบ่าวบ้านนาแล้วครับเห็นเห็ดเข็มทองนะ เห็ดเข็มทองพี่น้องลงโอ้ยพี่น้องมา กดบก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 เลยเถื่อนนี่มา แซ่บๆกันพี่น้องมา นี่ เต้าหู้ลงไปเลยพี่น้อง เต้าหู้ลงก่อนเลย แซ่บๆพี่น้องวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องพาพี่น้องมากิน ชาบูมินิพี่น้อง เรียกว่าจิ้มจุ่มหมูครับผมโอ้ย แซ่บๆพี่น้องมามามา นี่กุ้งลงไปเลยพี่น้องลงเลยครับผมโอ้ย กุ้งลงเลย ตับลงเลยพี่น้องอืม สุดยอดพี่น้องแซ่บๆน้ำบ่าวบ้านนาพี่น้อง กุ้งพี่น้องจุ้งจุ้ง กุ้งเนี่ยตับน้ำพี่น้อง ตับบ่ต้องสุกแห้งพี่น้อง สุกหลายอย่าแข็งตัว อืม อืม เห็ดเข็มทองพี่น้อง ของโปรดเลย แซ่บๆเลย ลงตุยแน่เลย อืม นี่พี่น้องตับ ตับลงจิ้มแนวเลย ตับหมูพี่น้อง เมนูสุกี้หมูพี่น้อง มาแซ่บๆบ่าวบ้านนาพี่น้องโอ้ย อืม แซ่บมันพี่น้อง หลากหลายโอ้กุ้งหดไปละ อืม แซ่บๆพี่น้องโอ้สุดยอดเลย จิ้มจุ่มหมูว่าสุกี้พี่น้อง หมูหม้อไฟ อืม อืม สลัดกรอบ อืม ไข่ตีซะเลยพี่น้อง หมูสไลด์เด็ดแห้งครับ จัดเป็นเมนูแซ่บๆพี่น้องนะ ลง แกงครับน้ำร้อนๆเดือดๆบ่สุกแห้งพี่น้อง เดี๋ยวมากินโอ้ย แซ่บๆพี่น้องมา อืม อืม แซ่บบักอย่างคักเลยครับ วุ้นเส้นพี่น้อง สุกกำลังได้ที่อุ้ย เต้าหู้นำ พาพี่น้องมากินแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้ ตับเลยพี่น้อง พาพี่น้องมาตับ ลวกเอาแบบ ลวกแบบ สะดุ้งสะดุ้งน้ำร้อนพี่น้อง สะดุ้งสะดุ้งน้ำร้อนพี่น้องแซ่บๆเนี่ย ได้การพี่น้องแนวเนี่ยพอดีเลยเนี่ย นี่พี่น้องโอ้ยตับออกเป็นพวงเลยพี่น้อง จุ่มจิ้มมันจิ้มแนวพี่น้องโอ้ย มาพี่น้องมา สุดยอดครับ อืม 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 สลัดกรอบครับ อืม อืม สดน้ำฮ้อน อืม โอ้โหนัวดีครับครับ สุดยอดโอ้สดแห้ง รีไฟยังไงครับ เบาไฟมันอืม เพื่อสุขภาพพี่น้องกินผักนำ เด็ดในที่เด็ดแห้งพี่น้อง เต้าหู้พี่น้อง อืม อืม พี่น้องเนี่ยโอ้ย หมูสไลด์พี่น้องงามๆเลยนี่ แผ่นสวยเลยโอ้ยมา ลวกลวกลวกพี่น้อง ใส่กระหม้อเดือดๆนี่พี่น้องโอ้ยนี่ ฉ่ำๆเลยแบบ ติดมันพี่น้องสุดยอดเลย มา ใส่น้ำจิ้มเอาข้นๆนี่พี่น้อง ถ้าเป็นเมนูเดี๋ยวจั่วพี่น้องแซ่บๆน้ำบาวาน่าครับผม มา อืม ฟินมากครับ แซ่บๆพี่น้อง อืม สดหอนๆมีแห้งยาวๆเลยครับ แซ่บคักโอ้ยแซ่บบ่คอยเลย วุ้นเส้นพี่น้อง ราดน้ำจิ้มเข้าไปโอ้ย เห็ดเค็มแน่ อืม อืม แซ่บหลาย ตับ กินร้อนๆมันแซ่บพี่น้อง เมนูหม้อไฟ อืม โอ้ ไอ้ส่วนตัวฮ้อน อืมพี่น้อง เบิ่ง เข้มข้นนัวพี่น้อง สุดยอดแซ่บเลย ลงเลยพี่น้องโอ้ย เดือดฟดอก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 เลย ฟดบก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 เนี่ยพี่น้อง แซ่บ อืม สุดยอดหลายพี่น้อง เป็นหมูสไลด์บางๆพี่น้อง สไลด์บางๆใส่งานะพี่น้องแซ่บๆ เริ่มจิ้มรสเด็ดเลยพี่น้อง อายอ่อนๆแล้วนี่พี่น้อง อืม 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 น้ำซุปนัวๆครับ อืม โอ้ลวกลิ้น <laughs> แซ่บคักพี่น้องมามา โอ้กุ้งโพดบ่แล้วเทื่อนี้ อืม จิ้มพี่น้อง ลงเลยนี่ อืม แซ่บคักครับ อืมอืม เมนูหม้อไฟพี่น้อง หมูสไลด์หม้อไฟ ลงใส่น้ำจิ้มมาเลย เดี๋ยวพี่น้องอุ้ยอายตนตวนกินร้อนๆมันแซ่บพี่น้อง อืม นี่พี่น้อง กุ้งภาพสามแล้วพี่น้อง สามตัวแล้วพี่น้อง พอดีเลยนี่ ตุยก็น้ำจิ้ม ข้นๆเนี่ยเนี่ย อืม ฟินมากพี่น้อง อืม อืม จิ้มกับน้ำจิ้มข้นๆพี่น้อง หมูสไลด์แผ่นบางๆงามๆหนูเนาะโอ้ย ตอน อืม อืมอืม อืม แซ่บครับ อืม แซ่บๆพี่น้องอู้จัดเป็นเมนูหม้อไฟ แซ่บๆพี่น้องจิ้มจุ่มหมูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องเอา ก่อนจากลาก็ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel พี่น้องขอบพระคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผมมักอะไรถูกใจก็แชร์นำมาเด้อครับผม เอาไว้พบพรคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ